เอาน้ำเอาน้ำก่อนนะ น้ำของมันก็จะมีมะขามเปียก
ค่ะ
น้ำตาลอ้อย น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย
ค่ะ
แล้วก็ น้ำเอ่อ เกลือ แล้วก็เต้าเจี้ยว เต้าเจี้ยวเหลืองนะ
ค่ะ
แล้วก็ผสมกันเคี่ยวไปให้ได้รสชาติ แล้วก็สุดท้ายพอจะได้ที่ก็ต้องเติมน้ำมะนาวลงไปด้วย
ค่ะ
แค่นั้นแหละที่เป็นน้ำหมี่
ค่ะ
ตัวหมี่ก็เอามาทอด ก่อนจะทอดก็ต้องไปชุบน้ำก่อน เพื่อให้มันเซ็ตในการที่จะกรอบ แต่ถ้าทอดเลยมันจะเป็นหมี่สวรรค์ มันจะไม่กรอบแบบนี้
ค่ะ
คนละแบบกัน ก็ส่วนผสมก็มีเต้าหู้ทอด กับหมูแผ่น หมูแผ่นเจ
ค่ะ
แล้วก็มาใส่หอมกระเทียมเจียวใส่ ก็เอาน้ำที่เราปรุงแล้วมาใส่ ก็เติมด้วยน้ำตาลทราย เกลือ น้ำมะนาว แล้วก็พริกป่น ต่อต่อต่อหนึ่งที่คือพริกป่นหนึ่งช้อน น้ำมะนาวก็ประมาณ ถ้วยถ้วยเล็กๆ ถ้วยหนึ่งแล้วเกลือช้อนเล็กๆ ผสมไป
อ๋อ
แล้วเสร็จแล้วก็เอาหมี่ลงให้ได้ที่แล้วก็หมี่ลง เคล้าขึ้นมาแล้วก็เป็นอย่างนี้
ค่ะ